จังหวัดน่านนะคะ จังหวัดน่านเปิดค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลังสิบค่ะ มุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะสมรรถนะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่โรงเรียนสตรีศรีน่านจังหวัดน่าน นางณัฐวิพร จันตพรหมมา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน เปิดค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด มิถุนายนค่ะ โดยมีนางธิดาเสมอใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีศรีน่าน และผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบจังหวัดน่าน พร้อมด้วยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ศึกษานิเทศ คณะครูและนักเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ เครือข่ายจังหวัดน่านทั้ง หก โรงเรียน สองร้อยสี่สิบเอ็ด คนเข้าร่วมกิจกรรม
กิจกรรมค่ายบูรณาการวิทยาศาสตร์พลังสิบถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้รับประสบการณ์การทำงานร่วมกันและมีทักษะชีวิตสร้างเครือข่ายทางวิชาการระหว่างนักเรียนในโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบเครือข่ายจังหวัดน่านโดยมีนักเรียนในโครงการห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจากโรงเรียนเครือข่ายจังหวัดน่านหกจังหวัดได้แก่หกโรงเรียนได้แก่โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านโรงเรียนปัวโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคมโรงเรียนนาน้อยโรงเรียนทุ่งช้างและโรงเรียนสตรีศรีน่านโดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งในโครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบโรงเรียนสตรีศรีน่านร่วมเป็นทีมพี่เลี้ยงในกิจกรรมดังกล่าวด้วยครับ